อร่อยไหม
พ่อทำเองกับ
แล้วไหนประกบยังไงประกบยังไง
บางอันสองห้า ชิ้นนี้กันเลยให้ทายค่ะว่าคืออะไร
อยู่ในช่วงกินกับเกล by แม่ชมกันนะคะ เป็นการอัปเดตความน่ารักจากคุณแม่ชมค่ะ ซึ่งทางคุณแม่ชมนะคะ ก็ได้มาโชว์วิธีกินข้าวเหนียวกับปลาแห้งที่ถูกต้องนะคะ โดยวิธีนี้มาจากเจ๊เกลของพี่พี่ เอฟ ซี นั่นเองค่ะ คุณแม่ชมนะคะ ลงวิธีการกินข้าวเหนียวพร้อมกับแคปชั่นว่าโอมากาเสะละครับเชฟ ข้าวเหนียว lover ของแท้เลยล่ะค่ะสำหรับเจ๊เกลนะคะทุกคน วันนี้เจ๊เกลมาโชว์วิธีกินข้าวเหนียวกับปลาแห้งที่ถูกต้องนะคะ วิธีการของเจ๊เกลก็คือเราต้องเอามาโปะกันอย่างนี้ค่ะ นี่ไงล่ะคะ โอมากาเสะฉบับเจ๊เกลค่ะทุกคน การทานข้าวเหนียวกับสิ่งต่างๆ เจ๊เกลของเรา create สุดแล้วล่ะค่ะ และในขณะที่เชฟน้องเกลกำลังจกข้าวเหนียวอยู่นั้น เบื้องหลังก็ speak English กันฉ่ำเลยค่ะ
Yeah, go back to your, go back to your village. Go back. No, go back to the iron golem. Hi, boss.
กัดก่อน
<laughs> Oh,
อร่อยไหม
พ่อทำเองกับ
แล้วไหนประกบยังไงประกบยังไง
บางอันสองห้า จะมีอะไรบ้างค่ะเริ่มจากชิ้นนี้กันเลยให้ทายค่ะว่าคืออะไร นี่ที่วางไข่ลวกจากไม้ไผ่ค่ะอันนี้คือใช้ทุกเช้า กาน้ำจากไม้ไผ่ ออกแนวเป็นแบบของตกแต่งมากกว่า แต่ก็ใช้ได้จริงนะคะป๊าป๊าซดโชว์ซะหน่อยชื่น
พี่สาย
Open space, okay? Find a big open space and then use iron blocks and make so much iron golems.
Hey, I already got that.
No, you got only one, right? I mean, that is one. This is a. This is one. This is an iron golem, right?
อร่อยเปล่า
A gigantic iron golem in, in a big space.
เยี่ยมไหม เยี่ยมไง
Yeah, go back to your, go back to your village. Go back. No, go back to the iron golem.
กัดก่อน
อร่อยไหม แล้วไหนประกบยังไงประกบยังไง
Open space, okay? Find a big open space And then use iron block. No, you got only one right. I mean, that is one.
เยี่ยมไหม เยี่ยม ยังไง